สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบพ้อกันคือเก่าเด้อครับเด้ออีสานสายเลาะ channel ครับผม มื้อนี้ก็มีเมนูมานำเสนอคือเก่าครับผมบ่าวบาสาวหน่อยรายงานตัวครับ สายๆของวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเคียงเด้อครับเด้อนี่ มื้อนี้บ่าวบาว่าสิมาต้มปลาไหลครับผม อันนี้ก็จะเป็นปลาไหลที่บ่าวบาเตรียมไว้ครับผม ประมาณสิบกว่าตัวครับไซส์ประมาณหัว แม่โป้งครับ ขนาดกำลังน่ารับประทานครับพ่อแม่พี่น้องก็ขอโทษขออภัยท่านใดที่บ่รับประทานไอ้ปลาไหลเด้อครับเด้ออันนี้ก็เป็นปลาไหลที่บ่าวบาเตรียมไว้ครับผมนี่ครับเครื่องครัวเครื่องเคียงเพิ่น มาครับ ก็สิโดยรวมกับประมาณนี้ครับก็จะได้มี ผัดผักบุ้งไฟแดงพร้อมกับ ทำน้ำพริกกะปิครับผม ไป ไปเฮ็ดอาหารกันเลยครับผม มาครับพี่น้อง ต้มเอียนกันเลยครับเมนูแรกของสายๆครับ สายๆวันที่สิบต้มเอียนกันก่อนครับผม หม้อดำหม้อห่างคือเก่าแหละครับ เหมือนกันไปยาวๆครับ เครื่องต้มที่เตรียมไว้ครับพี่น้อง มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดพร้อมกับหัวหอมกระเทียม ใส่ไปเลยครับ ลอยน้ำเดือดจึงจะได้ใส่พริก พร้อมกับขมิ้นนะครับเพื่อดับคาวพี่น้อง มาครับ ใส่พริกพร้อมกับขมิ้นที่เราตำเตรียมไว้ครับผม ตอนนี้กับหม้อเดือดได้ที่แล้วครับผม ว้าว ใส่ไปเลยพี่น้อง ดับคาว สไตล์บาวบาทบ่มีหยังมากมายครับผม ต้มเอียนวิธี การต้มเอียนกับแบบบ้านๆพี่น้อง ไป หลังจากนี้ก็สิได้เอาปลาไหลใส่หม้อครับก็สิบ่ให้พี่น้องได้เห็นภาพ ต่อจากนี้หรอกครับเพราะว่า อย่าติดแบนเด้อครับเด้อ ตอนนี้ก็รอให้ เอียนเปื่อยจักเล็กจักน้อยครับพี่น้องหลังสิได้ปรุงรสหลังสิได้ปรุงหม้อเด้อครับเด้อ ช่วงนี้ครับบ่าวบาก็สิหันไปเฮ็ดอย่างอื่นก่อนครับ มาครับพี่น้อง หลังจากนี้ก็เอียนเพิ่นก็พดเพิ่นก็เปื่อยแล้วล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวบาสิมาปรุงรสเลยครับ อืมต้มปลาไหลต้มปลาไหลหอมๆพี่น้อง แซ่บไปนำกันครับผม อ่ะปรุงรสครับปรุงรส ควันขโมงโชงเฉง ผงรสดีครับผม เพื่อความหอมครับนี่อุ้ยปลาไหลเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็บ้าบ้าก็กินผู้เดียวครับผม ว่าสาวหน่อยครับแม่เฒ่าบ้าบ้าเพิ่นบ่กินครับ บ้าบ้าก็รับหน้าที่กินในสองเวลาไปแล้วพี่น้อง มาครับผงนัวครับผม ผงรสดีแล้วก็ผงนัว อืมหอมคักหอมแหน่แท้ โอ้ยน้ำปลาร้าก็หมดเนาะครับพี่น้อง หอมเครื่องเทศก็หอมคักหอมแหน่ ไปพี่น้อง เดี๋ยวซิมมึงรสชาติก่อนครับ ว้าย ใส่เกลือก่อน ใส่เกลือจักหน่อยนึงครับพี่น้อง ครับเพิ่มความเข้มนิดนึง ปาดหอมคักหอมแหน่ปลาไหลกับปลาไหลตักโป่งมือนั่นแหละครับ ครับพี่น้อง ปลาไหล หรือว่าเอียนนั่นเองครับขอโทษขออภัยสำหรับท่านใดที่บ่ทานนะครับเด้อ นี่ครับ อุ้ยเมืองเอาเด้อพี่น้อง แสบๆหอมๆเลยครับ ไป ปล่อยเพื่อนไว้อีกสักพักนึงครับจะได้ใส่ใบกะเพราแล้วก็จะได้ปรุงหม้อครับผม ตอนนี้ก็คิดว่าได้ที่แล้วครับพี่น้อง อืม เดี๋ยวบาบาจะได้ใส่ใบกะเพราแล้วก็สิปรุงหม้อครับผม ครับใบกะเพราที่เตรียมไว้ครับผม ใส่ไปเลยพี่น้อง เพิ่มความหอมเพิ่มความ เผ็ดร้อนเข้าไปอีกครับ เครื่องจัดเต็มจัดถึงครับพี่น้อง หืมหอมคักหอมเนี่ยไปพี่น้องเดี๋ยวบาบาจะได้ปรุงหม้อแล้วครับ เรียบร้อยครับรอขึ้นโต๊ะอีกครั้งหนึ่งนะครับผม จะได้หันไปเฮ็ดอย่างอื่นครับ มาครับ เมนูที่สองครับผม ว้า ควันขโมงโฉงเฉง บาบาดว่าสิถอดบักเขือยาวครับผมบัก บักมะเขือยาวแล้วเนาะภาษาไทย พร้อมกับไข่ครับทอดแบบทอดไข่เจียวเลยพี่น้อง ว้าตอนนี้ควันคักเลย ทอดเหมือนไข่เจียวไปเลยครับเวลาก็ค่อย จิ้มกับไอ้ น้ำพริกกะปิครับผม เช็คดูน้ำมันละเริ่มจะได้ที่แล้วครับ ไปนี่นะครับผม ใส่ไปเลยพี่น้อง ทำมาถอดแยกถอดไปทีละชิ้นทีละชิ้นบ่เหลียวบ่เทื่อดอกพี่น้องเอาแบบรอบเดียวจบเลยครับ ไม่ไม่ไม่สิไหมแล้วสิไหมแล้ว ครับ เมนูปิดท้ายครับผม
หมดแล้วนะแน่ แน่หมดแล้วนะ ไอ้หมดแล้วมันกินคน หมดแล้วนะ คือหมดเร็วแท้
ผัดผักบุ้งไฟแดง สาวหน่อยก็หยอกกะหลานอยู่ครับผม นี่ครับ อันนี้ครับปรุงเครื่องเรียบร้อยครับพี่น้อง ใส่เลยครับ ทำไรครับผมหยืตื่นยังไง คือคนหิวนอนเนาะสแน็คเนาะ ไฟไฟแห้งเลยพี่น้อง ไฟธรรมดา อันนี้ก็ บักเขือยาวครับผมนี่ทอดไว้แต่กินกับน้ำพริกกะปิของเฮาครับผมเรียบร้อยแล้วเด้อครับเด้อบ่าวบาก็สิไปไหวก่อนครับ ไฟบ่แห้งก็ไปเรื่อยๆพี่น้องไฟเพิ่นบ่ค่อยแห้งครับผม ดูกันยาวๆ ถ้าคลิปนี้ถูกใจก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบาสกับสาวน้อยได้ทำคลิปใหม่ๆออกมาอีกนะครับ ไฟบ่ค่อยแห้งครับผมใส่ฟืนธรรมดาเฮาครับ
อู้เฮ็ดอีหยังวะ มันก็เฮ็ดอีหยังวะคือหอม
แซ่บแล้วเนาะ ตัวนี้สิบ่มีการชิมครับผม เพราะว่าคิดว่ายังไงมันก็เป๊ะ เพราะว่าเป็นเมนูที่กินบ่อยแห้งพี่น้อง ว่าสิบ่ซิมก็ลองซิมมึงแน่นอนพี่น้อง ระดับภัตตาคารอยู่นี่เอง มาครับ ตักใส่จานครับผม หอมๆแซ่บๆครับผม ครับเรียบร้อยแล้วครับผมขึ้นโต๊ะเลยครับ ขึ้นโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยครับพ่อแม่พี่น้องมาเด้อครับมาเด้อกินข้าวกับบาวบาสาวหน่อยครับผม นี่ครับ ผัดผักบุ้งไฟแดง อันนี้ก็จะเป็นผักไหวเจียวกับน้ำพริกกะปิครับผม ตำสดใหม่ครับผมขาดบ่ได้ครับนี่ ต้มปลาไหลหอมๆแซ่บๆครับ เครื่องถึงแห้งครับผมทำถึงมาก อันนี้ก็จะเป็น มะเขือยาวชุบไข่ หรือว่าก็ทอดใส่ไข่เลยครับพี่น้องนี่ ไว้กินกันน้ำพริกกะปิครับผม โดยรวมกันสิประมาณนี้ครับอาหารวันที่สิบนะครับผม สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อคลิปจบแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของอีสานสายเลาะ channel นะครับ สำหรับคลิปนี้กับบ้าบากับสาวหน่อยสิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนครับผมสวัสดีครับ ติดตามคลิปหน้ากันด้วยนะครับ